จังหวัดน่าน วัดป่านันทบุรีญาณสังวราราม เชิญชวนทำบุญผ้าป่าข้าวสารมหาสังฆทานช่วยเหลือสังคม พระครูกิติจันทโรภาส เจ้าอาวาสวัดป่านันทบุรีญาณสังวราราม ได้กล่าวเจริญพร เชิญชวนสาธุชนทั้งหลายร่วมทำบุญผ้าป่าข้าวสารมหาสังฆทาน ช่วยเหลือสังคมปีที่ 5 ประจำปี 2565 โดยเปิดรับทำบุญข้าวสารเจ้าและข้าวสารเหนียว เพื่อนำไปมอบให้กับวัดในอำเภอต่างๆ รวม 30 วัด และโรงเรียนในถิ่นกันดารมากกว่า 70 โรงเรียน รวมถึงผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ ผู้ป่วยติดเตียง ที่ต้องการความช่วยเหลือ ผ่านทางสาธารณสุขจังหวัดน่าน และพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดน่าน อสม.จังหวัดน่าน เพื่อร่วมใจกันในการช่วยเหลือสังคม แบ่งเบาภาระในการช่วยเหลือสังคมร่วมกัน จึงขออนุโมทนาเชิญชวนศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ผู้มีจิตศรัทธาที่มีหัวใจเสียสละเพื่อสังคมร่วมกัน ในการร่วมกันช่วยเหลือสังคม ส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างชุมชน วัด ตลอดจนสืบต่อความผาสุกของสังคม ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มั่นคงสืบไป ทั้งนี้ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมทำบุญผ้าป่าข้าวสาร มหาสังฆทาน ช่วยเหลือสังคมได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 25 กันยายน 2565 เวลา 12 นาฬิกา ณ วัดป่านันทบุรีญาณสังวราราม ตำบลผาสิงห์ อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน เพื่อมารวบรวมประกอบกันขึ้นเป็นเจดีย์ข้าวสาร ทำพิธีทางศาสนา และนำข้าวสารทั้งหมดแจกจ่ายช่วยเหลือตามวัตถุประสงค์ต่อไป ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0829754662 และ 0900563220 และร่วมทำบุญสมทบทุนได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีวัดป่านันทบุรีญาณสังวราราม เพื่อช่วยเหลือสังคม เลขที่บัญชี 507 3313992
เจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ผ้าป่าข้าวสาร มหาสังฆทานช่วยเหลือสังคมปีที่ 5 ประจำปี 2565 ณ วัดป่านันทบุรีญาณสังวราราม ปีนี้ได้กำหนดไว้ที่วันที่ 25 กันยายน 2565 ซึ่งเป็น ช่วงเวลา ที่เราจะเปิดรับข้าวสารจากผู้ใจบุญทั้งหลาย ทั้งข้าวสารเจ้าข้าวสารเหนียว เพื่อมารวบรวมกันเพื่อสร้างเป็นเจดีย์ข้าวสาร ประกอบกันขึ้น และได้ร่วมกันไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตา ซึ่งในปี 2564 ที่ผ่านมานี้ ได้มีผู้ใจบุญทั้งหลายได้นำข้าวสาร ทั้งข้าวสารเจ้าข้าวสารเหนียวมาจำนวนมากมาย เพื่อร่วมใจกันในการช่วยเหลือสังคม ในการนำกำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งทั้งหลายนั้น ไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงโดยผ่าน สาธารณสุขจังหวัดน่าน และพมจ.จังหวัดน่าน อสม.จังหวัดน่าน และมอบให้กับโรงเรียนต่างๆ มากถึง 70 กว่าโรงเรียน และวัดต่างๆอีก 30 วัด ซึ่งเป็นการแบ่งเบาภาระต่างๆในการช่วยเหลือสังคมร่วมกัน ก็ขอเชิญชวนศรัทธาสาธุชนทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธา ที่จะมีหัวใจเสียสละเพื่อสังคมร่วมกันในการทำงานเพื่อสืบต่อความผาสุกของสังคม ร่วมเป็นกำลังใจสนับสนุนโครงการผ้าป่าข้าวสาร มหาสังฆทานช่วยเหลือสังคมร่วมกันต่อไป โดยรับข้าวสารตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 25 กันยายน 2565 ก็ขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ผู้มีหัวใจในการทนุบำรุงรักษาไว้ซึ่งความผาสุกแห่งสังคมสืบไปเจริญพร
News24 ประสิทธิ์สองเมืองแก่นภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน